ยินดี
ไม่อยากกินเยลลี่
เจลลี่เหรอ ในรถมีนะ
ไม่มัน เมื่อกี้เมื่อคืนหนูซื้อนี่นี่สตรอเบอรี่มาแต่มันแข็งมากเลย
แข็งมากเลยเหรอ
แข็งปุ๊บ ลงแล้วก็แข็งแข็งแบบนี้เลย กินไม่ได้เลยหนูชอบแข็งแข็ง
อืม อืมอืม ไม่เย็นแล้วก็ปกติ
เท่าไหร่กี่องศาเนี่ยยี่สิบเจ็ดไหม
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดไหม ไม่ได้หนาวมาก
ใส่ใส่ใส่เสื้อ
ใส่เสื้อน่ารักดีเสื้อน่ารักดี
เออใช่ใช่สวยดีถ่ายรูปสวยด้วย
ใส่เสื้อแล้วน่ารัก
โอเคโอเคป้าป้ามึงกำลังเพลินอยู่เนี่ย เอาเฮ้ยอย่าหยุด
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเคเออคนกำลังโยกเพลินเนาะ
คนกำลังโยกเพลิน
เออ
แล้วหยุดได้ยัง
กินกาแฟป่ะกินกาแฟขนมป่ะ
ขนมก็มี
มีกาแฟแต่ขนม
ปู่ไปเอา แว่นกับโทรศัพท์เข้ามาดิ
ไก่ เอ็น ทีโอ
เขาถ่ายรูปมันตรงนู้นอ่ะ
ถ่ายรูปตรงนู้นอะไปกินตรงนู้น
เอาแว่นประหลอดไหมที่กล้าประหลอดอยู่
เอออันนั้นกันอันนั้นกัน
อยู่ในกระเป๋าแม่อันนึงอะ
ใส่ประหลอดดีกว่า
เอออยู่ไหนอะ
เออ
มันเป็นสีอะไรอ่ะสีดำ
น่าถ่ายรูปไปกินตรงนู้น เออ
พี่มิหิวข้าวไหม
หิวขนมไหม
ไม่
ไม่หิว
หิวมาม่าไหม
ไม่
มีมาม่าด้วยนะ
กินข้าวซอยกะ กินข้าวเช้าไหมลูก
โอเคโอเคยังเอายังไม่
ก็ใส่แว่น ก็ใส่แว่น
เออคนไหน อื้อหือ
ปิงไก่
กินไข่แดงเหรอ
ทำไมอะไม่อยู่
กินเฉพาะไข่แดง
เออน่ะเนี่ยพี่มิใส่นะมากล้าใส่ใส่นะใส่ใส่
พอได้แล้ว
พอได้แล้วเหรอ
น้ำมีจะทำให้
โอ้โหอย่างเท่ อย่างเท่
โอ้ย
มิระวังร่วงเอ้ยระวังล้มนะลูก
มีระวังลูก เดี๋ยวอยาก โอ้ กล้าเหรออ๋อไม่กล้าชุด กางเกงมันเป็นเปียกอยู่เลย อ๋อไม่เป็นไร เกงนี่กับ ตัวละสามร้อยเก้าสิบ มีแค่สองเดี๋ยวที่
เฮ้ยอะไรอยู่ตรงนู้น
ไหนคะ
หนูอยากไปเล่นอ่ะ
ช้างช้าง
มาน้ำ
เอาแบบแบบ
เฮ้ยอะไรอยู่ข้างบนนู้นนี่
อ๋อเขาเก็บมั้งลูกอันนั้นไม่ไม่ควรเล่นลูก มันเลอะหรือเปล่าเนอะ มันเปื้อนอะอันนี้เปื้อน
แต่อันนี้ไม่เปื้อนเหรอ
อืม ใช่ใช่ใช่
งั้น
เดี๋ยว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 ย่าเอาให้เดี๋ยวย่าให้มันเช็ดก็ได้มั้ง
เอาเช็ดเช็ดเอามาเช็ดเอานู้นมาเช็ดไป
เออเช็ดเช็ดได้
คนอันก่อน
ย่าจะใส่แว่นก้าวแล้ว
อันก่อนเหรอเล่นฟอนเหรอ
ได้ได้แบ่งกันแบ่งกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดได้ เดี๋ยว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 
เดี๋ยวปลูกเอาเดี๋ยวปลูกเอาให้แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
เออเคเคผูกผูกไปเอากระดาษทิชชู่มา
กินตอนเช้าแล้วจะได้ไม่
หิวเหรอหิวไปหาอะไรกินข้างล่างไหมล่ะ
กินน้อยดิไม่ได้กิน
ฮะ
กินน้อยไม่ค่อยมีกิน
ข้างล่าง
ไม่ค่อยมี
มีพวกข้าวซองข้าวซอยอะไรข้างล่างไหมเปิดร้านยังไม่รู้
อันนี้มีแต่กาแฟ
เออ
จ้าไปก้าไปก้านั่ง
หิวไปเดินตลาดกันก็ได้เอารถไปจอดที่วัดหรือจอดโรงเรียนน่ะจอดโรงเรียน
เอาเขาไปห้องน้ำนั่งตรงไหนนะ
อยากให้
เราไปงูแล้วลงข้างล่าง
นั่งตรงนี้
ทำไมอ่ะ
อยากให้พี่ก้านั่งตรงนี้
แก้นั่งช้างไหมลูก ไม่เป็นไรน้องนั่งอันนั้นมาแล้วลูกใช่ไหมใช่ไหมเมื่อกี้อยากได้อันนั้นเหรออันนั้นมันเล็กอันนี้ใหญ่ดีอันนั้นมันเล็กไปลูก อันนี้ใหญ่กว่านั่งนี่แหละ
ไม่อันนี้ไง
เดี๋ยวแบ่งกันเดี๋ยวแบ่งกัน
แบ่งกันเนาะรอน้องเล่นก่อนน้องเล่นอยู่อ่ะ ใส่ถุงเท้าไหมล่ะที
งอนแล้ว <laughs> งอนป่ะ
เอาแว่นมาให้แม่มาแม่เก็บให้ เขาเขาน้องเล่นอยู่ เดี๋ยวน้องเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องก็ย้ายเดี๋ยวน้องก็มาเล่นช้างใช่ไหม น้องมาเล่นช้างไหม
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ เออนั่งไปเลยเออนั่งไปกันไปเลย
เออสอนกันสอนกันขี่ด้วยกันขี่ด้วยกันโอเค
อ่า มันแน่นใช่ไหมนี่นั่งนี่นั่งตัวนี้นั่งตัวนี้อ่ะนั่งตัวนี้ก็ได้ ทีนี้เขาไม่มีเหตุผล
เออโอเค <laughs> นอน
ไม่เอา
นอนเลย
ไม่เอาเหรออ่ะพี่มิอีกให้น้องหน่อยอันมันเล็กอันนี้เล็กอันนี้มันใหญ่ไปน้องนั่งไม่ได้
ขาน้อง
คุณขาน้องไม่ถึงลูก หนูไปดูที่บ้านกับพ่อ อยู่บ้าน
แม่มีมัดผมไหมลูก ตามไหนมามัดผม
เดี๋ยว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 โอ้โหวิวสวยจังโอ้โหหล่อจริงๆหล่อจริง
ลมเที่ยงเลยอ่ะ ตาย ไอ้น้องตัวหนึ่ง ไม่เหล่งกันเลยวะ
ชนกันแน่ ชนกันแน่เลยอ่ะ
งานนั่งนะลูก
ชนแน่
แม่ไปไหน
มันจะชนกันไหมนะ
ไปเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำมันน่าจะอยู่ข้างล่างอะ
ชนกันแหละ
บ้ามาวันไหน
คืนนี้อะ น่าจะคืนนี้
มาคนเดียวเหรอ
มากับฟอนต์
คืนเหรอ ถึงคืนนี้
ใช่
ก็
รอแฟกใช่ไหม
แฟกเคมกำลังแฟกเคมอยู่อ่ะ
โรงพยาบาลไหนนะ
ฮะ
โรงพยาบาลไหน
พินหน้าบิ๊กซีหนึ่ง
ปิ้นแบบ ปิ้นแป๊บเดียว
เหรอ
ปิ้นไม่เหมือนสวรรค์สีสวรรค์เย็นอะ
พินหน้าบิ๊กซีหนึ่ง
ป๊าป๊า
ปิ้นเที่ยงบ่ายแล้วเลย
ขยับไปหน่อยนะ
อ่ะขยับมาเลย ปิ้นนะไม่นาน
ได้ไม่ชนกัน แบบนี้ทำไมป๊าป๊า ป๊าป๊าจะก็ไม่เอาขาขึ้นตรงนี้
อ๋อไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ก็เอาขาวางตรงนี้ เอาขาวางตรงนี้ อ่า นั่นแหละ อ่า โยกได้ เออ อ่ะพี่นามิโยก
ระวังหลังโดนไอ้เหลี่ยมนะนะลูกโดนโดนไหม เอา หันหันนั่นนะเออ
โยก
เดี๋ยวมันชนกัน
โอเค
มันไม่มีล้อ มันโยกได้อย่างเดียว
มันมีรอยจังเลย
โอ๊กโอ๊กโอ๊ก
เอาขนมทองม้วนไหม
โอ๊กโอ๊กโอ๊ก กินนี่ไหมฮะซื้อมา
เด็กกินขนมทองม้วนไหม
ซื้อมาเลย อันนี้ดูสิ มีหัวใจด้วยอ่ะกินปะ
หนูอยากกิน
อืม
ได้เหรอ อ๋อ
ได้กาแฟอันนี้โอนกินกับโกโก้
แขนก่อน
เราแบ่งกันเล่นทุกวันเราแบ่งกันเล่นทุกวันจบไม่ไม่ทุกวัน เราเล่นทุกวัน เราแบ่งกันเล่นทุกวันเราแบ่งกันเล่นเฮ้ย
กำลังซื้อลืม ย่าไปซื้อขนมไปซื้อขนมมันมากินดีกว่าขนมที่มันเป็นกล่องอะขนมเขาเรียก
ขนมไหน ตรงไหนอะ
ขนมทองม้วนปะ
ไปที่ที่ไหนร้านไหน
ไม่มีตังค์
มาม่าพี่ก็ไม่เอาอันนี้ไม่เอาเท้าขึ้นอีกแล้ว
ไม่เป็นไรลูก ปล่อยปล่อยน้องฟรีสไตล์ไปเถอะ
ก็นามิทำอยู่ไง
เออน่ะ น้องบอกว่ารองเท้าตัวนี้สวยดี
อ๋อ อยากใช้ใช่ไหม
แปลให้ปู่ฟังหน่อยสิน้องพูดว่าไง
พี่กายอยากใช้ใช่ไหมเอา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 
เออ
มันจะเรียกสวยมันจะ สวยจังเลยของที่ก้าสวยเป็นครีม
ของนามิก็สวย
ก้าวขึ้นนี่เอาขึ้นอ่าขึ้นไปนี่เออขึ้น
ชมพู
อันขึ้นขึ้นตรงนี้โอเคโยกเลยโยก
เสียงเหมือนโอลาฟเลยอ่ะ
ทำไมลูกทำไม
ใหญ่กว่านี้ของนามิใหญ่กว่า
ไม่พูดไม่พูดเลย
ไม่ใหญ่
หมุนได้ลูกหมุนได้หมุนได้
แม่ของทิก้าเล็ก ดาและดา
ไม่พูดเลยอื้ออื้อ
มันไม่เหมือนกันเลย
ก็นี่ไงค่ะ
ไม่ ไม่ได้ นามิบูผักให้หน่อยได้ไหม
อะไรลูก
ผัก
อ๋อได้ได้โยกใช่ไหมโยกใช่ไหม
ผักฝั่งนี้ผักฝั่งนี้
ให้ปู่โยกให้ใช่ไหม
โย โยกให้
โอเค พี่มิก็โยกเองได้จริงๆแล้วอะโยก โยกเยกโยกเยก โยกเยกโยกเยก
โยกเยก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 